ล็อกมีเสียงหนึ่งครั้ง นะครับคลายล็อกมีเสียงสองครั้ง ถ้าพี่จะสตาร์ทเครื่องนอกรถพี่ต้องล็อกก่อนรถต้องล็อกอยู่ นะครับรถถ้ารถอยู่ในโหมดล็อกเนี่ยพี่สามารถกดสตาร์ทได้กดปุ่มล่างสุดเลยค้างไว้5 วิ นับ1 ถึง 5แล้วปล่อยนะแต่เขา auto start เอง พอครบ5ก็ปล่อยได้เลยเขาก็เปิดไฟพร้อมสตาร์ทของเขาเอง
อืม
ดับเครื่องทำเหมือนขั้นตอนเดิมคือกดค้างไว้ นะครับ5 วิแล้วมันก็จะดับเลยแต่ถ้าพี่กดปุ่มใดปุ่มหนึ่งแล้วมันจะกดดับไม่ได้แล้วเช่นพี่กดคลายล็อกไปแล้วมันจะกดดับเครื่องไม่ได้แล้วพี่ต้องไปกัดดับนู่นเลยนะครับถ้าดับทำขั้นตอนเดียวกันกดค้างไว้ มันก็จะดับไปเลยนะครับถ้าเราไม่ทำอะไรกับรีโมทเลยสตาร์ททิ้งไว้10 นาทีเดี๋ยวมันดับเอง
อ๋อ
นะครับแต่ถ้าเรากดคลายล็อกขึ้นไปขับได้เลยไม่ต้องกดอะไรแล้วขับได้
เหมือนในคลิปพี่นะที่พี่ผมก็ดูคลิปพี่อยู่
แล้วก็ ตัวนี้ปุ่มมันเป็นการขโมยนะครับ
ครับ
เป็นการขโมยในตัวถ้าพี่ล็อกไว้อย่างเงี้ย ล็อกไว้เสร็จปุ๊บมันไม่ให้ใช้ปุ่มครับมันสตาร์ทไม่ได้
ครับ
ปุ่มเนี้ยมันจะใช้ไม่ได้ สตาร์ทไม่ได้
ครับ
พี่คลายล็อกแล้วมันถึงจะใช้ได้ครับ
อืม
วิธีใช้ปุ่มก็กดหนึ่งครั้งเป็น ACC กดหนึ่งครั้งนี่เปิดวิทยุฟังได้
ครับ
ชาร์จโทรศัพท์ได้
ครับ
กดอีกหนึ่งครั้งมันเปิดไฟทั้งคันเลยพี่เปิดกระจกปิดกระจกไฟเลี้ยวอะไรได้หมดเลย
ครับ
กดอีกทีดับครับถ้าพี่จะสตาร์ทต้องเหยียบเบรกก่อน
ครับ
เหยียบเข้าไปไฟเนี่ยมันจะจากกระพริบเปลี่ยนเป็นแช่ติดแช่ครับแตะหนึ่งที
ครับ
แตะหนึ่งทีแล้วก็ถ้าระหว่างสตาร์ทอยู่ถ้าเราไม่เหยียบเบรกมันกดได้ไม่มีอะไรครับ
ครับ
โดนปุ่มโดนอะไรได้เผื่อโดนปุ่มไม่มีปัญหา ถ้าจะดับเครื่องต้องเหยียบเบรกตั้งใจเหยียบเลยเหยียบตรงนี้ครับ
โอเคครับ
ครับแล้วก็เดี๋ยวพี่เอาประตูเข้าให้หมดหน่อย
ได้ครับพี่
เดี๋ยวจะ test smart key ให้ดูมันทำงานไหม ครับประตูสไลด์กับประตูท้ายครับ ประตูหลังลงให้หน่อย ไม่ต้องครับ อย่างนี้นะถ้าเราลงรถแล้วเราไม่ล็อกรถเลย
ครับ
เราถือรีโมทเดินไปเลยห่างรถประมาณสัก2-3 เมตรครับ
ครับ
ถ้าเราลืมล็อกนะ auto ไฟ auto lock ให้แบบนี้เลย
ล็อกนี้เลย
ใช่ถ้าพี่ถือรีโมทเข้าใกล้ประมาณ1 เมตรครับ
ครับ
อยู่ใกล้รถประมาณ1 เมตรมันจะ auto คลายให้เลย นี่นะครับ มันก็จะขึ้นได้ลงได้เลย
ครับ
ครับรีโมทมันซ่อนดอกไว้ในนี้นะพี่
ครับ
มีลูกศรสไลด์อยู่สไลด์ปุ๊บชักเอาดอกกุญแจออกมาได้
จะไปปั๊มใช่ไหม
ไปปั๊มทีนี้